สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพง ชาแนลนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้อยู่กับเจ๊คำแพงและน้องละอองดาวนะคะ อยู่กับพ่อควานและแม่ควานนะคะ มาตัดหญ้าให้สองสาวนะคะ แม่แม่ค่ะ แอบหนีนะคะ โอ้เสียง แอบหนีเจ๊คำแพงมาแต่เช้าเลยนะคะ มาตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะแม่แม่ค่ะ เสบียงให้สองสาวเนาะค่ะ นี่เราก็อยู่แปลงหญ้าของ คุณตาพริกเนาะค่ะคุณยายศรีนะคะ อ่าเพิ่นก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะค่ะแม่แม่ค่ะ ขอควานจะ เอาพันหญ้าไปพร้อมนะคะนี่ ไปไว้ทาเสียบเทละเล็กเทละน้อยนะคะไว้ให้สองสาวเฮาอยู่ข้างบ้านข้างหัวเนาะค่ะแม่แม่ค่ะ เก็บพันหญ้าไป นะคะ ไปช่ำไปยัง หาได้กอสองกอเนาะค่ะก็เติมเติมกันไปนะคะแม่แม่ค่ะ สู้ๆไหมคะ
สู้ๆค่ะ สู้ๆเพื่อสองสาว
เวลาก็เดินเร็วมากเลยนะคะเฮากลับมาหอด ออกมาก็ว่าเร็วแล้วนะคะ อยู่นี่เหมือนตะเว้นสิขึ้นแล้วอะ
อืม
ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊คำแพงกับน้องละอองดาวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพ่อควานแม่ควานนะคะ วันนี้กับบ่มีหยังหลาย
เดี๋ยวเราไปแวะเดี๋ยวมิ่งไม่รู้ว่าจะเจอไหม
เมื่อกี้เนาะคะมาแต่เช้าเนาะค่ะก็บ่ทันได้แวะหาเสี่ยมิ่งนะคะ แม่ควานบอกว่าเดี๋ยวเกี่ยวหญ้าแล้วนะคะ จะไปแวะ แวะหาเสี่ยมิ่งด้วยนะคะ แต่ไม่รู้จะเจอเสี่ยมิ่งไหมเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะแม่แม่ค่ะ ก็อัปอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมเนาะค่ะกิจวัตรประจำวันนะคะ บางวันสองสาวก็จะได้เล่นน้ำแต่เช้านะคะ บางวันก็จะ ไม่ได้เล่นไม่ได้ออกกำลังกายตอนเช้าเนาะค่ะ เพราะว่าพอควันมาออกกำลังกายแทนแล้วนะคะ พอควันไม่ควันมาออกกำลังกายแทนแล้วยามมื้อเช้าเนาะค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าวุ่นๆก็จะเป็นตอนบ่ายนะคะ ที่ได้มาหาย่าให้สองสาวเนาะค่ะแม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหาแปลงหญ้าอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าหญ้าของตาพริกหมดเนาะค่ะสองสาวก็จะบ่ทันได้มีหญ้าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็หาวันก่อนนะคะ วันก่อนก็ไปตามหาแปลงหญ้าก็ยังไม่ได้เนาะค่ะแม่ๆค่ะ ถ้าแม่ๆมี ที่ไหนแนะนำนะคะ คุณแม่ค่ะ แนะนำสองสาวเราได้นะคะเนาะค่ะ แต่คลิปนี้ขอพักแค่นี้ก่อนเนาะค่ะถ้า จังใดก็ฝากแม่ๆนะคะ รับชมนะคะ ติดตามสองสาวให้กำลังใจสองสาวได้ พ่อควันแม่ควันด้วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าแล้ว ก็ จะไปแวะหาเสี่ยมิ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงน้องมิ่งแล้ว มาถึงเสี่ยมิ่งแล้วนะคะ โอ้โอ้หลบ
แม่แม่มานี่หน่อย
เป็นอะไร
มันหมุนอ่ะ
มันหมุน มันหมุน
นี่
มิ่งครับ
ไม่ใช่มันหมุนเมื่อกี้วิดีโอเข้าไปใกล้มิงแล้วตอนนี้มิงมันปัดแม่มันก็เลยหมุน
โอ้ยบังหวะ แม่แม่จ๋า ถึงน้องมิ่งแล้ว ถึงเสี่ยมิ่งแล้วนะคะแวะมาหาเสี่ยมิ่ง หลังจากตัดหญ้าเสร็จเนาะค่ะแม่แม่ค่ะเบิ่งเพิ่นเอ้ยเอ้ย
เห็นบอกเห็นบอกมันหมุนอีกด้านนะแม่ เห็นไหม
ยายพาหนูจับนะ
จับเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวใส่ไม้ก่อน
ยายพาจับนะ <laughs>
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เบิ่งว่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ด หุ่น
แม่เดี๋ยวเร็วบ่ต้องแม่เดี๋ยว
คุณทหาร เอานี่นี่นี่เดียว
แม่เอามากองนี้
เฮ้ย มิ่งใจเย็นๆ
มิงบ่เคยเห็นคนไอ
แม่นบ่ <laughs> อยากจับน้องมิ่งมากเลย อยากจับเสี่ยมิ่งมากเลย
ทางมากเลยนี่
บ่ว่ากับทางผมสิใส่ทุกคน เขาตั้งเอามันได้
ดิกินคนใหม่มาบ่กินบ่กินหาวหาว
หันดากให้แล้วบัดที่นี่ เขากินอย่างเขากินนมเม็ดนะ
กินน้ำเม็ด กินน้ำเม็ดก็ได้กินวิตามินซีก็ได้ค่ะ
อืม
เมี่ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อน
ไม่ยอมสวัสดีครับพ่ออ้วนอยู่ไหนพ่ออ้วนอ่ะ
พ่ออ้วนยังบ่มาครับ
พ่ออ้วนยังบ่มาครับเอานี่
ครับก่อน
ขับก่อน
บอกขับเลย
ไม่ยังไม่ไม่เห็นตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นหนูก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะหนูมาเห็นแต่แต่เพื่อนหน่อยๆโอ้สาวสาวเดียวเลย
เฮ้คือเอาเหมิด คือเอาเหมิดเอาเทละน้อยๆ
อย่าให้ไปไกลแม่เขาตำก็สิพังตัวเนาะ
นี่
ระวังคนใหม่โดนทรายตี
<laughs>
นั่นแหละ
มึงแม่เพิ่นอยู่ข้างหลัง
บอกว่าแน่บอกแม่กี้
ก็
ขอบคุณครับ
หลานสาวมา
ขอบคุณครับ
หลานเขยมา
เอาเพิ่นไลฟ์สดบ่
เขามาจาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาจากพัทยาจ้าได้หยาน้ำแม่ส
ทางกำแพงีค่ะ ทางกำแพง
หยายุพุนบ่มีกินจ้าได้
ก็ได้ปลูกหญ้าไว้บ้านก็เลยมาเอาหญ้าแม่ซีก็เลยให้มาเอาหญ้าไปกินค่ะ
จ้า
หลานสาวกับหลานเขยค่ะ
มาเยี่ยมซุปเปอร์สตาร์ด้วย
ซุปเปอร์สตาร์ สตาร์ฟิล์มบ่นี่
<laughs> ให้ควันกับว่าบ่บ่ฮู้สิเว้าหยังนะคะ อยากกอดเพิ่นแหม <laughs> เขาจะเป็นจะเป็นหมูมิ่งแล้ว เสี่ยมิ่งเบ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 ิ่ง เอ้ย เอ้ย อืม
ไปสุดแล้ว
น้องมิ่ง เสี่ยมิ่งเราน่ารักมากเลยแม่แม่จ๋า อืม เอ้ย
ช่วยที่เดียว
จังใดสองสาวสิมี ตาหักตาหักจังซี่อุ๊ย
แม่เจียวอยู่ไหน แม่เจียวอยู่อยู่ข้างล่างอ่ะแม่เจียวอยู่ข้างล่างอ่ะเอาให้เพิ่นแน่
เอาแล้วเอาแล้ว
เจียวล่างมืออ่ะ
ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะมึงว่าหนูอยากไปจับแบบพอควันแต่ว่าแม่ๆจ้า อ่อนโยนนะคะ อ่อนโยน อยากไปนั่มอยากไปนั่ม นะคะแล้วคลิปนี้ก็จบลงกับ เสี่ยมิ่งนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พังคำแพงนะคะ กับน้องละอองดาวด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ